สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี กับการเรียนออนไลน์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วัฏจักรชีวิต เรื่องสรุปวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดทำโดยคุณครูอมรรัตน์เขตคาม วันนี้ teacher จะนำคลิปวิดีโอการสอนอะไรมาฝากเด็กๆนั้น ฝากเด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ
วิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วัฏจักรชีวิต สวัสดีค่ะ student พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาลับสมองกันก่อนนะคะ ในการลับสมอง teacher จะมี choice ให้ student เลือกด้วยนะคะ โดย student ไม่ต้องเขียนลงในสมุด แต่สามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงหนึ่งข้อ และตอบคำถามไปพร้อมๆกับ teacher ได้เลยค่ะ ลับสมอง Number one สัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันหรือไม่ สัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันหรือไม่ Number two สัตว์ชนิดใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโต Number two สัตว์ชนิดใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโต Number three ตัวโม่งของยุงมีลักษณะคล้ายกับอะไร Number three ตัวโม่งของยุงมีลักษณะคล้ายกับอะไร Number four ไข่ที่ผสมแล้วพร้อมจะเจริญเป็นตัวอ่อน คือความหมายของอะไร Number four นะคะ ไข่ที่ผสมแล้วพร้อมจะเจริญเป็นตัวอ่อน คือความหมายของอะไร และ Number five วัฏจักรชีวิตมีความหมายว่าอย่างไร วัฏจักรชีวิตมีความหมายว่าอย่างไร ลับสมองมีทั้งหมด 5 ข้อ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Number one สัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันหรือไม่ เฉลย กอไก่ ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับสัตว์แต่ละชนิด Number two สัตว์ชนิดใดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโต ข้อที่ถูกก็คือ คอควาย ไก่ สุนัข Number three ตัวโม่งของยุงมีลักษณะคล้ายกับอะไร เฉลยก็คือ ขอไข่ มีลักษณะคล้ายแตร Number four ไข่ที่ผสมแล้ว พร้อมจะเจริญเป็นตัวอ่อน คือความหมายของอะไร เฉลย ขอไข่ คือความหมายของไซโกต Number five วัฏจักรชีวิต มีความหมายว่าอย่างไร เฉลย กอไก่ ขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ เป็นยังไงกันบ้างคะ student ลับสมองมีทั้งหมด 5 ข้อ ไหน มีใครตอบถูกหมดทั้ง 5 ข้อเลย เก่งกันมาก ๆ เลยค่ะ เมื่อเราลับสมองเสร็จแล้ว teacher จะขอสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องวัฏจักรชีวิตนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ หมายถึงขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ ตั้งแต่ตัวอ่อนไปเป็นตัวเต็มวัย สัตว์เมื่อเป็นตัวเต็มวัยจะสืบพันธุ์ มีลูก เมื่อลูกเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ก็สืบพันธุ์มีลูกต่อไปได้อีก หมุนเวียนต่อเนื่องเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตที่เฉพาะและแตกต่างกัน สัตว์บางชนิดมีการเจริญเติบโตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะ เช่น กระต่าย ลิง เสือ ฮิปโปโปเตมัส นก ไก่ เป็นต้น แต่สัตว์บางชนิด ขณะเจริญเติบโต จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะเป็นระยะระยะจนคล้ายพ่อแม่ จึงหยุดเปลี่ยนแปลง เช่น กบ แมลงปอ ผีเสื้อ ยุง เป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ student พอจะเข้าใจถึงวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตไม่เหมือนกัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับประเภทและชนิดของสัตว์ และด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ขอให้ student หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน See you next clip.